เรื่องมันเริ่มจากความตึงเครียดบนน่านฟ้ายุโรปครับ เมื่อเครื่องบินรบของนาโตกับรัสเซียต้องมาเผชิญหน้ากันในสถานการณ์ที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพของภารกิจสกัดกั้นเลย นี่เป็นสถานการณ์ที่ทำให้นาโต้กับรัสเซียต้องตื่นตัวกันแบบสุดๆ เลยนะครับ เป็นการเผชิญหน้าที่สะท้อนความตึงเครียดที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในภูมิภาคนี้ได้เป็นอย่างดีเลย สาม ครั้งใน หนึ่ง สัปดาห์ ลองนึกภาพตามนะครับว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เครื่องบินรบของโปแลนด์ต้องบินขึ้นไปประกบเครื่องบินทหารของรัสเซียถึง สาม ครั้งใน เจ็ด วัน คือความถี่ขนาดนี้มันไม่ปกติแล้วล่ะครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างอยู่ แล้วคำถามก็คือ อะไรทำให้เครื่องบินปริศนาลำนี้ กลายเป็นเรื่องใหญ่ จนต้องมีการตอบสนองทางการทหารที่รวดเร็วขนาดนี้ เราไปดูรายละเอียดกันครับ โอเค มาดูกันว่าใครเจอกับใคร ฝั่งหนึ่งคือเครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า ของโปแลนด์ ซึ่งก็คือตัวแทนของนาโตในพื้นที่เลย ส่วนอีกฝั่งก็คือเครื่องบินสอดแนม อิล ยี่สิบ ของรัสเซีย ที่เขาว่าเป็นเหมือนหูตาของกองทัพรัสเซียเลยแหละครับ แล้วการที่สองลำนี้มาเจอกันที่น่านฟ้าสากลเหนือทะเลบอลติก บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ทำไมต้องเป็นที่นี่ ทำไมต้องเป็นทะเลบอลติก ก็เพราะว่าที่นี่มันคือจุดร้อนของจริงเลยครับ มันเหมือนกระดานหมากรุกที่ทั้งสองฝ่ายกำลังเดินเกมรุกลับกันแบบ ตาต่อตา ฟันต่อฟันเลย ทะเลบอลติกเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยนะ คือฝั่งรัสเซียก็ใช้เป็นทางเชื่อมยังฐานทัพสำคัญที่คาลินินกราด ส่วนฝั่งนาโตที่นี่ก็คือแนวหน้าสุดของเขาเหมือนกัน เพราะงั้นต้องไม่ต้องแปลกใจเลยครับที่พื้นที่แถบนี้จะเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวทางทหารของทั้งสองฝ่ายอยู่ตลอดเวลา คือมันสำคัญกับทุกฝ่ายจริง ๆ ครับสำหรับรัสเซียนะ นี่คือประตูสู่ฐานทัพคาลินินกราดเลย ส่วนสำหรับนาโต้นี่ก็คือแนวป้องกันฝั่งตะวันออกที่ปล่อยให้ใครเข้ามาง่าย ๆ ไม่ได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น โปแลนด์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นทางส่งความช่วยเหลือหลักไปให้ยูเครนด้วย เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันมาพันกันอยู่ที่นี่หมดเลย ทุกตารางนิ้วมีความหมายจริง ๆ แล้วคำถามคือ ที่บินบินกันอยู่นี่มันบังเอิญหรือเปล่า บอกเลยว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ส่ายหัวเป็นแถวครับ เขาเห็นตรงกันว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือเกมลองเชิงที่รัสเซียกำลังเล่นกับนาโตเป็นแผนที่คิดมาอย่างดีแล้ว ว่ากันว่าเป้าหมายจริง ๆ ของเรื่องนี้คือการทดสอบครับ ทดสอบอะไร ก็ทดสอบระบบป้องกันของนาโต้นั่นแหละ ว่ายังทำงานได้ดีอยู่ไหม แต่ที่ลึกไปกว่านั้นคือเขาอยากจะดูปฏิกิริยา อยากจะรู้ว่านาโต้จะทำยังไง จะกล้าเล่นด้วยแค่ไหน แน่นอนครับว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หนังคนละม้วนเลย ฝั่งนาโต้กับโปแลนด์ก็บอกว่า เฮ้ย แบบนี้มันอันตรายไม่เป็นมืออาชีพเลยนะ ส่วนฝั่งรัสเซียก็สวนกลับทันทีว่า เราบินของเราดีๆ ในน่านฟ้าสากลตามกฎหมาย พวกคุณนั่นแหละที่มายั่วยุ
โอเค พักเรื่องการเมืองไว้ก่อนนะครับ เพราะมีเรื่องที่มันอันตรายยิ่งกว่านั้นอีก นั่นก็คือความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ เวลาที่เครื่องบินทหารบินแบบล่องหน หรือปิดสัญญาณนี่แหละครับ อันนี้น่ากลัวของจริง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเครื่องบินก็ต้องยื่นแผนการบิน เปิดสัญญาณที่เรียกว่า transponder แล้วก็ต้องติดต่อสื่อสารได้ตลอดเวลา แต่สิ่งที่เครื่องบินรัสเซียทำในวันนั้นคือตรงกันข้ามทั้งหมดครับ ไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง บินมืดๆไปเลย ซึ่งมันเป็นฝันร้ายของคนที่คุมการจราจรทางอากาศชัด แล้วผลที่ตามมามันน่ากลัวขนาดไหน บอกเลยว่าเดิมพันมันสูงมากนะครับ เพราะแค่พลาดนิดเดียว แค่เสี้ยววินาทีเดียวจริง ๆ มันอาจหมายถึงการชนกันกลางอากาศได้เลย แล้วไม่ได้จะชนกันแค่เครื่องบินรบด้วยกันนะ แต่ลองคิดดูสิว่าถ้าไปชนกับเครื่องบินโดยสารที่มีคนอยู่เป็นร้อยๆชีวิตล่ะ มันคือหายนะเลยนะครับ มันเลยเกิดคำถามที่น่าคิดตามมาว่า แล้วถ้ามันพลาดขึ้นมาจริงๆล่ะ ถ้าครั้งหน้ามันไม่ได้จบแค่การบินประกบกัน แต่จบลงด้วยโศกนาฏกรรม ใครจะรับผิดชอบ แล้วเรื่องมันจะบานปลายไปถึงไหน ที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบไปแล้วครับ แต่มันกลายเป็นความปกติใหม่หรือ new normal ไปแล้วในยุโรป โดยเฉพาะในบรรยากาศที่ไม่ไว้ใจกันอย่างทุกวันนี้ นับตั้งแต่สงครามในยูเครนเริ่มต้นขึ้น เราลองมาไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะครับ มันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่รัสเซียบุกยูเครนเต็มรูปแบบ อันนั้นคือจุดเปลี่ยนเลย จากนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นาโตก็เสริมกำลังทหารฝั่งตะวันออกครั้งใหญ่ แล้วพอมาถึงปลายปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่เราเห็นก็คือ รัสเซียบินแบบปิดสัญญาณถี่ขึ้นมาก แล้วนาโตก็ต้องขึ้นสกัดกั้นบ่อยขึ้นตามไปด้วย มันเป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันมาเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ สิ่งที่เราเห็นอยู่นี่มันคือสภาวะปกติแบบใหม่ไปแล้วครับ เป็นการเผชิญหน้ากันเบาๆ แต่ต่อเนื่องและเสี่ยงสูงมาก มันเหมือนเราทุกคนกำลังดูคนเดินไต่ลวดเส้นบางๆ ที่ขึงอยู่ระหว่างคำว่าสันติภาพ กับสงคราม ซึ่งไม่รู้เลยว่าจะขาดลงมาเมื่อไหร่ และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเอาไว้ครับว่า ความตึงเครียดที่มันสะสมมาเรื่อยๆ แบบนี้สุดท้ายแล้วมันจะไปถึงจุดแตกหักหรือเปล่า และโลกจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ความผิดพลาดแค่ครั้งเดียว กลายเป็นชนวนของสงครามครั้งใหญ่ในยุโรปซ้ำรอยประวัติศาสตร์อีกครั้ง